ใครคะ อายาหนูโยนทิ้งแบบนี้ได้ยังไงคะ น้ำลายไหลลงมาจากซอกฟัน เมื่อกี้เป็นเส้นเลย
น้ำลายเลยนี่ ขี้มูกเขาหรือเปล่า
น้ำลายน้องพี่ทีอยู่ตรงไหน นี่ไงนี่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 อ่ะเดี๋ยวฉันเล่นเปียโน ฉันมาฝึกเล่นเปียโนกับลูกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไหนๆซื้อมาแล้ว แต่ว่าฝึกเล่นคือไม่ได้มีพื้นฐาน ก็เปิด YouTube ดูเขาสอนฉันอย่างนี้ พี่วา เดี๋ยวมีพาไปเรียนเปียโนพี่วาอยากเรียนใช่ไหม ไปเรียนไหมคะ เอาไหมลูก ค่ะ
ไปดาวได้อ่ะที่มามีเจ้าน้ำได้ได้เอาไปดาวได้อ่ะ
ฮะ
ดูมัน
เออ เพื่อจะทำไมเราไม่รู้สึกว่าเราไปต้องเดินบนตรงนั้นอ่ะ
น้องพีบอกน้องพีไม่สบายน้องพี
Go away, go away, do you want to rescue?
เขา ให้มาซะเยอะเลยนะ
เหมามา
อร่อยดี
เหมา
เหมาอ่ะ
โอ้
มามั้ง
เหรอ
อะไรล่ะ
เปล่า
ร้านนี้มัน
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่รถ
ฮิตเหรอ
เอา
ขอเอามังกรหน่อย
ร้านนี้มันดัง
ชลบุรีอะไม่มี
อ๋อมังกร ไม่มีคนได้เลยอ่ะขอเอามังกรหน่อยครับ
มีคนส่งให้แล้วมันไม่ใส่ถั่วนะพี่
เอ่อมันอยู่ข้างบนตรงนี้
บางทีต้องถอยออกไปก่อนสิ
เออใครให้อ่ะ
ไม่ด้วย
ชื่อคุณอะไรอะข้าวข้าววาวข้าววาวเหรอ
ขอบคุณกันด้วยนะลูก
คุณเข้าวาวเขาคือเขาคุณเข้าวาว
เขาเบา ยายา
ขอบคุณค่ะพี่เข้าวาว
อ่าพี่ตั๊กแตน
ฮะ
อุ๊ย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 
มาแล้วพี่พี่ตั๊กแตนขอบคุณครับพี่ตั๊กแตนก่อน
ขอบคุณค่ะพี่ตั๊กแตน พี่ตั๊กแตนแปลว่าเขาเป็นตั๊กแตน
อ่าพี่แก้วกันดาพี่แก้วกันดา ขอบคุณครับพี่แก้วกันดา
ฮึมน้องพี่เป็นไหน
ไหนไหนอะขอบคุณครับพี่แก้วกันดาแล้ว
ขอบคุณครับ
ทีพ่อพ่อขอไม่เห็นจะได้เลย
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยแล้วตัวอะไรมา โถเออพี่กี้ไม่เห็นนะ พี่แนนซี่พี่แนนซี่ส่งอะไรมาเมื่อกี้นี้ พี่แนนซี่เมื่อกี้ส่งตัวอะไรมา
โอ้มันคือเอเลี่ยนน่ารัก
อ่านี่ไงพี่แนนซี่ขอบคุณค่ะพี่แนนซี่ก่อน
ขอบคุณครับพี่เดนซี่ ขอเอาเรเซอร์หน่อยครับ
ฮะ
อะไรอะ
คืออะไร
อ๋อเอามอเตอร์ไซค์หน่อยครับ
มอเตอร์ไซค์ยังมีอยู่ไหมล่ะลูก
มีอยู่ครับ มีมอเตอร์ไซค์เยอะแยะในโลกนี้เลย
นมเราก็ใช้แต่เนี้ยไม่มีอันที่เมื่อวานนี้ใช้เทอ่ะ
เมื่อวานนี้ก็คือเทให้ลูกกินไปแล้วไง
ฮะ
เพราะงั้นเธอก็ต้องเปิดเทแล้วเธอก็ใส่ตู้เย็นไว้ให้ลูกกิน
อันนา อ้อ นี่
อุ้ย น่ารักพี่แนนซี่ อันนี้คุณดาด้าคุณดาด้าอุ้ยนี่ไง
อะไร
มันเหมือนอะไรอ่ะ ขอบคุณครับพี่ดาด้าด้วย
ขอบคุณครับพี่จาน่า เอาตัวที่เราไม่รู้จักอีกได้ไหม
<laughs> หล่อจังเลยลูกขอบคุณค่ะบอกเลย
เนี่ยหมวกกันน็อกไงลูก
มียังมีใส่
อ่า
มีมอไซค์ด้วยเหรอไม่น่ามีมอไซค์นะ
โอ้ปลาวาน
ว้าว
จริงเหรอใครอ่ะ โอ้พี่แก้วกันดา
มอเตอร์ไซค์
อ๋อคุณแก้วกันเออแต่คุณตะกแตนส่งมอเตอร์ไซค์มา
คุณตะกแตนส่งมอไซค์ขอบคุณค่ะคุณตะกแตน
อุ้ยมีคนจะส่งเรนโบว์ด้วยเรนโบว์เป็นยังไงนะ
ขอบคุณพี่ตะกแตนขอบคุณพี่แก้วกันดาเลย
ขอบคุณกัน
ขอบคุณค่ะพี่แก้วดันดา
พี่ตะกแตนด้วย
พี่แกมอเตอร์ไซค์อีกอันหนึ่ง
พี่แดนซี่
พี่แดนซี่
อือหือมีมอไซค์จริงด้วยตายแล้ว
มอเตอร์ไซค์สีเขียวกับมอเตอร์ไซค์สีแดง
อือหือ
ใช่ไหมคะบาบี้
ใช่ค่ะ
เห็นไหม อ่ะเธออยากได้อะไรคะดาวกับเดือนไหมลูก
เออ เอาเอาเอาแว่นตา โอ้ยแว่นโอ้ยแว่น ตาแว่นตา
ไม่เอามาปุกพูดเล่น ขออะไรเอามาให้หมดเลยอ่ะพวกเธอนะ
อ้าวบับโบ
ไม่ใช่ไงแบบว่า อะไรนะ
อ่า
ขอดาวได้ดาวขอเดือนได้เดือน
อ่า
เออ
เอาให้เราเพียงเดียวเลยอ่ะ
เออเออเดี๋ยวฉันส่งเลขให้
เฮ้ย ตอนนี้คนดูเรากี่กี่คนมามี
อ่าอ่า
มีกี่คนเหรอคะหกพันห้าคนคะหกพันห้าร้อย
เยอะนะเนี่ย
<laughs> ดูรู้เหรอว่าเยอะแค่ไหนอ่ะ
Six
โอ้ spider
six thousand twenty
พี่ดีสไปเดอร์แมน
seven hundred ละ
ที่หน้าจอ
ไม่ไม่เกี่ยว spider มันเกาะค่ะอ๋อผีเสื้อ
มันคืออะไรอ่ะ
พิธีมาแล้ว
ผีเสื้อวิธีอยากดูสไปเดอร์แมน มัน
มีเหรอ
มันไม่ใช่
นี่ไง spider
มันต้องเกาะอยู่บนหน้าพิธี
หนูอย่าใกล้มากนะลูกเดี๋ยวมันไม่เจอ อ๋อสวัสดีครับพี่ขอบคุณพี่นาย
อ๋อ spider แล้วพิธี spider เกาะอยู่บนพิธี
อะไรอ่ะไอตัวตัวตัวของน้องพีที่มองไม่ค่อยเห็นนะลูก
อะไรอ่ะ
น้องน้องพีต้องถอยหลังลง
มังกร
ให้พิธีบ้างได้ไหม
เออ
ได้ครับ
โอ้ใจดีจังเลย
แล้วพี่จะบอกแบบนี้ไปได้เลย
โอ้หมวกกันน็อกมาแล้ว
โอ้ย
แล้วพี่เป็นไหน มา ให้พี่ทีบัง
นี่ให้พิธีบ้าง
เออน้องพี่จะไม่เห็น
ไหนว่าพ่อมั่ง
พ่อพ่อไปกินพ่อพ่ออยู่ไกลหนูหนูหนูอย่าอยู่ใกล้มากนะลูกแต่ใกล้มากก็ไม่ได้
โอ้ยปิดปากด้วยสิลูก
ใส่ใส่หน้าจอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มีถ้าเราอาศัยหน้าจอคนอื่นเขาเราไม่ทำมาบทไหม
ไม่ไม่ไม่ติดลูกมันอยู่คนละที่กัน
Astronaut
เขาบอกเขาเขาไอ้นี่เธอเหรอเอออะไรไม่กินอะไรเงี้ยว้าว thank you
Happy
โอ้ยอย่าอายอย่างนี้
เอออ่าเราไปแย่งไปแล้ว
ไปแล้ว
พิธีมา พิธีมาแป๊บนึง
ถ้าพี่เขา เล่นได้อยู่
หนูเอาหน้ามาสิลูกหนูเอาหน้ามา
อ่า
พิธีมายืนตรงนี้มา นี่พิธีพิธีพิธีข้ามไปดู เดี๋ยว เดี๋ยวที่
Double rainbow
นี่ไงมีนี่ตรงบ้าปุ๊กนี่ชัดแจ๋วเลยคนเดียวเร็วเร็วเร็ว พิธีขา ฉี่ท้องถำ ฉี่ทำทอง อุ้ย อ๋อเมื่อกี้ลงมาไอวาเธอ เล่นเปียโน
เออเมื่อกี้ไอ้ว่าเราลงมามันนั่งเล่นเปียโนอยู่
จริงอ่ะ
แล้วพี่น้องพี่ไปเล่นเปียโน
พี่มามาเล่นเปียโนให้พ่อพ่อฟังหน่อยค่ะพี่อัญญาไปจัดการ
ที่
อันนี้คืออะไร
โอ้นี่มันเป็นจิ้งจอกแดงเหรอ อ่ะไหนอายาไปเล่นสิ
ขอจิ้งจอกแดงหน่อยครับ
เรียกใครครับ
ขอจิ้งจอกแดงหน่อย จิ้งจอกแดง
จิ้งจอกแดงคืออะไร
แดง จิ้งจอกแดงหน่อยครับ
อัญญาไป
อัญญาไปเล่นเปียโน
เอาจิ้งจอกแดงหน่อย
อัญญาอยากเล่นเปียโน เดี๋ยวอัญญาเล่นอะไรคะเดี๋ยวพ่อสอนให้โดเรมีนะรู้ไหม
เธอจะพี่บิ๊
อ๋อจิ้งจอกเก้าหาง โอ้พี่แนนซี่ขอบคุณค่ะ
อ๋ออันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
จิ้งจอกลูกอุ้ย พี่ไนท์ขอบคุณพี่ไนท์
น้องพี่น้องพี่ไปเล่นเปียโนให้พี่ดูแล้ว
โอเค ต้องเอากล้องมาด้วยนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่โม
มีอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งไป
มา
มานี่
เอาเล่นเลยครับ
ฮัลโหลครับ
อาจจะหนวกหูนิดนึงนะเธอ
อัญญาขามา ไม่เอาเหรอ
One two three four เออแล้วก็ one two three four แล้วก็เอ่อ one two three four จบ
อันนี้เล่นกับมีทำงี้
อันนี้ของหมามี
มามีมามีไม่ได้เล่นอันเนี้ยลูกมามีฝึกใช้นิ้วอยู่เลย
เอาที่เอ่อ how about it how about this The evening star. Evening star. อ๋อ
น้องพี่สอนมามีได้ไหมล่ะ อันนี้คือตัวอะไร อันนี้คือตัวอะไร
อัญญาไปเล่นปะเล่นเปียโน
ไม่รู้อะ
ไม่รู้อะ
เราไม่รู้แค่ตัวนี้กับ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 ตัวนี้ มามีเดี๋ยว โอ้ มามีเราพี่เราพี่ได้แชมเปี้ยน
อันนี้เล่นไง
อันนี้เหรออันนี้มันจะเป็นตัวนี้ อันนี้คือ ตัวกลางตรงนี้คือเอ่อตัวอะไรนะ
ตัวอะไร เรหรือเปล่า
ตัวเรใช่แล้วอันนี้คือตัวโดดเราพี่เราพี่ให้ฟัง จบ
เขาเล่นแค่นี้เหรอ
อันนี้อันนี้อันนี้ของผู้ใหญ่อันนี้ของเด็ก
แล้วแล้วเล่นแค่นี้เหรอลูก
ใช่
อ๋อแล้วอันนี้เล่นยังไง
อะอันไหน อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
อันไหนที่หนูเล่นได้มั่ง
เอ
อัน่นี้อันนี้อันนี้เล่นไง
อ อันนี้เล่นเหรอ เออ แล้วก็ตรงนี้อ่ะ
อืมเล่นไง
อ่า
อันนี้เป็นเรเหรอ
ไม่รู้อันนี้
ไม่รู้
เดี๋ยวดูอันอื่นที่มันได้
โอเค
อันนี้ แล้วที่เรามีชอบคือ Twinkle Twinkle Little Star How I Wonder What You Are
โอเคเล่นไง
อันนี้คือตัวอะไร
มันมีไม่รู้มันมีไม่ได้เรียนอ่ะหนูเป็นคนเรียนอ่ะนี่คือตัวอะไรลูก
อ่าเราไปดูแล้ว แล้ว อ๋อเราไปดูแล้วตัวนี้คือตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้คือตัวนี้ ไม่ใช่มันคือตัวโด
อันนี้โดใช่ไหมอันนี้เรอันนี้มีใช่ไหม
อันนี้ตัวโดอันนี้ตัวโดอันนี้ตัว อ่า ตัวเร
เนอะทำไมเรมันอยู่ต่ำกว่าบีมมาดูหน่อยสิอันนี้มันตัวอะไรอ่ะ
โอ้ผมว่าพ่อเป็นสีบราวน์ได้ไง ผมว่าพ่อเป็นสีบราวน์ได้ไง Daddy, how can your hair turn brown? Daddy, how can your hair turn brown? Daddy, how can your hair